สวัสดีค่ะวันนี้นะครับก็มาหาพี่เจี๊ยบ SK การบัญชี ก็พี่เจี๊ยบก็มีผลิตภัณฑ์ กาแฟบำรุงร่างกายสำหรับผู้หญิงและผู้ชาย แล้วก็มีเซซามีน Black Sesame เซซามีนนี่ทำอะไรพี่บำรุง งาดำ
ภูมิคุ้มกันค่ะ
ภูมิคุ้มกัน
ใช่เสริมภูมิคุ้มกัน
ใช่แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็นไอ้นี่เลยนะ ใช้ดีมากเลยวิงวิง
สบู่หน้าวิ่งมีกระจ่างใส
นะ แก้สิวฝ้าหน้าใสสวย
หน้าใส
มีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย
สบู่ตัว
สบู่ตัว
ใช้ดีกับคนที่มีกลิ่นกาย
วันนี้หน้าสดมาเยี่ยมเขามาขายของให้เขาด้วย
<laughs>
อ่ะ แล้ววันนี้เรามีแขก อ่ะพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
เห็นหน้าไหม อ่ะคนข้างๆชื่ออะไร
สวัสดีครับ
พูดหน่อยสิ
คนสิงคโปร์
Singapore but
พูดภาษาอังกฤษก็ได้
I'm Ace. Hi, nice to meet you.
เอสก็มาทดลองกาแฟ อ่ะหลุยมาทำอะไร
Hello, hello. I'm Louis. I'm from China.
TikTok
Yeah.
ก็วันนี้เราก็มา present โปรแกรม TikTok ซึ่งจะก้าวสู่ระดับโลก สนใจก็ 0859399909 ค่ะ ก็ทีมเราเอเชียทีวีนะคะพร้อมที่จะไปนำเสนอ ให้สำหรับแนวทางการขายยุคใหม่นะคะก็โทรเข้ามานะคะ วันนี้ก็10สายแรกแจกกาแฟฟรีคนละซอง และแจกบัตรทำหน้า 2,000 บาท นะคะหน้าใสสวยที่เกตกมลคลินิก นะคะชั้น 3 รัชโยธินค่ะ วันนี้ก็ฝากวิงวิงขายดีมากเลยนะวิงวิงเนี่ย หน้าใสไร้ริ้วรอย วันนี้ฉันหน้าสด สดจะไม่ทาแป้งเลยพี่เจี๊ยบ นะคะ บ๊ายบาย ตันตัน